สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวทาร์ป MounaKea ขนาด สี่เมตรห้าสิบคูณห้าเมตรนะครับ ตัวนี้ เป็นผ้า Oxford สี่ร้อยยี่สิบ ดี นะครับ กันน้ำ สีเบจนะครับ ตัวนี้ มาพร้อมอุปกรณ์มีเชือกมีสมอให้พร้อม นะครับ มาดูอันนี้ กับ อ่า น้องๆกำลังกิน เค เอฟ ซี กันอยู่พอดี นี่ครับ <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ไหนน้องหนิงรีวิว มันเราจะมีอุปกรณ์อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้
ค่ะ ตัวนี้เป็น
เป็นอะไรครับ
กระติกน้ำค่ะ
กระติก MounaKea
ใช่ค่ะ
สเปคยังไงครับ
ขนาด ยี่สิบห้า ลิตรค่ะ
ยี่สิบห้า ลิตร
สามารถเก็บน้ำแข็งได้นานถึงหกวันเลยค่ะ
โอ้โห ตัวนี้หกวันเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่เราเพิ่งมา กินกันยังไม่ละลายนะครับ
ใช่ ตัวนี้มีสองสีนะคะ มีสีเขียวกับสีครีมค่ะ
สีครีม อ๋อ สีครีมอยู่ฝั่งนู้นไม่เป็นไร เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวขออ้อมไปด้านหลัง ของทาร์ปนะครับ เอ่อ ทาร์ปตัวนี้ที่วงแหวนที่ใส่เนี่ยจะเป็น เป็นเหล็ก ทำโลหะอย่างดี นะฮะ อ่า ตรงนี้มีสีอีกสีหนึ่ง MounaKea ตัวนี้
สีครีมนะคะตัวนี้
ตัวนี้สีครีมครับผม
ด้านในก็เหมือนกันตรงนี้ที่ล็อกมันจะเป็นแบบนี้นะคะ
ด้านใน
ดีมาก
อ๋อ ที่ล็อกจะเป็นยาง ยางยืด
ใช่เป็นยางยืด
เพื่อที่ให้เวลาปิดแน่นหนา อืม มาจะเห็นว่าซีลข้างในเนี่ย ก็จะมียาง ยางกัน กันความร้อนออกอีกทีหนึ่ง เวลาปิดมาจะแน่นเลย เหมือน เหมือนฝาตู้เย็นอ่ะ นะครับ มีเก้าอี้ โต๊ะ ชุดโต๊ะ ชุดเก้าอี้นะครับ ถ้า ใครสนใจครับ อยากได้ทาร์ปสองตัว MounaKea ไปใช้ตัวนี้ ใช้ดีเลยกันน้ำ ราคาไม่แพงครับ ขอบคุณมากครับ